นาฏยศัพท์คือ ศัพท์ที่ใช้เรียก เช่นการจีบมือคือการนำจรดกับข้อที่หนึ่งของนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือกรีดออกคล้ายรูปพัด 1จีบคว่ำ 2จีบ พูดสิลูก จีบหงาย 3จีบชาย ชายอะไร ชายพก 4จีบปรกข้าง 5จีบปรกหน้า และ 6จีบส่งอะไรคะ ส่งหลัง ส่งยังไง สุดแขนเลยนะ โอเค 1 2 1 นับเป็นจังหวะ 1 2 2 ช่วยกันนับ 1 2 3 1 2 4 และ 1 2 5 ให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านในวันนี้ เพราะสัปดาห์หน้าจะสอบนะคะ และแถมอีก 3 อย่างคือ 1 ตั้งวงล่าง 2 ตั้งวงกลาง และ 3 ตั้งวงบนนั่นเอง พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เย้